สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมTORAนักสะสมกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูนี่ครับ BIGGA ซึ่งรุ่นนี้จะเป็นโดราเอมอนนะครับทุกคนอ่านี่ครับผมโดราเอมอนเจ้าแมวสีฟ้านะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับจะแถมฟรีเป็นฟริสบี้โดราเอมอนนะครับ เอ๊ะฟริสบี้นี่มันคืออะไรนะครับผมอ่านั่นก็คือจานร่อนนะครับ มีกระเป๋าใส่ให้ด้วยนะครับ โอ้มันเป็นยังไงกันนะครับ นี่ครับฟริสบี้โดราเอมอนมีหกแบบให้สะสมนะครับ นี่ครับ ตัวอย่างครบทั้งหกแบบนะครับ อยู่ด้านหลังกล่องแบบนี้นะครับผมอ่านี่นะครับ จานร่อนมีกระเป๋าพับเก็บได้หรือใช้เป็นพัดก็ได้นะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ วันนี้ผมก็ได้มาสองกล่องด้วยกันนะครับอ้อลืมบอกไปครับ นี่จะเป็นงานเก่านะครับบังเอิญผมเจอมาในเซเว่นนะครับ ผมก็เลยนำมาฝากทุกคนกันนะครับ จะได้ชมไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับเผื่อบางคนไม่ได้เก็บสะสมนะครับอ่านี่นะครับผมนี่ครับ เรามาเริ่มกันที่กล่องแรกเลยนะครับ ผมอ่านี่ครับ เป็นกล่องเหลี่ยมๆแบบนี้นะครับ ผมโดราเอมอน BIGGA นี่ครับผมแกะออกมาแล้วครับอ่าจะแกะยากนิดหนึ่งนะครับ ผมอ่าขอฉีกเลยแล้วกันนะครับ เพื่อความรวดเร็ว นี่ครับผมแกะออกมาแล้วครับ เห็นด้านในแล้วครับผมอ่านี่ครับ เห็นสีน้ำเงินแล้วนะครับอ่านี่ครับ มีขนมหนึ่งซองนะครับผมอ่านี่ครับ แล้วพอก็พบกับนี่ครับผมอ่าน่าจะเป็นกระเป๋าใส่จานร่อนนะครับอ่าอุ๊ยพับเก็บมาได้เล็กขนาดนี้เลยเหรอครับ นี่นี่ครับ จริงๆด้วยครับ มีจานร่อนอยู่ด้านใน พับเก็บออกมา อุ๊ย ดีดกลางออกมาแล้วครับทุกคนอุ้ยก็เป็นโดราเอมอนนะครับผมนี่น่ารักมากๆเลยนะครับ จานร่อนโดราเอมอนมีกระเป๋า เก็บใส่ไว้นะครับอ่านี่ครับเอาไว้ร่อนนะครับ ทุกคนนี่ครับ ลายสวยดีนะครับ นี่ครับ ตามตัวอย่างเป๊ะๆเลยนะครับ ทุกคนนี่ครับ เป็นลายนี้นะครับ ผมได้เป็นลายนี้นะครับ นี่โดราเอมอนนะครับผมอ่าแมวหุ่นยนต์นะครับ ที่หลายๆ คนชื่นชอบนะครับการ์ตูนในตำนานนะครับ ผมดูมาตั้งแต่เด็กจนโตนะครับ อ่านี่ครับ ก็สามารถพับเก็บได้แบบนี้นะครับ ผมอ่านี่ครับ ผมก็จะพยายามพับให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ อ่ามันพับยังไงนะครับ พับไม่เป็นแล้วนะครับ <laughs> โอเคครับนี่ครับพับแล้วก็มีกระเป๋าใส่เก็บแบบนี้นะครับ ผมอ่าน่ารักดีนะครับ Limited Edition นะครับ นี่ครับผมจานร่อนนะครับ มีกระเป๋าพับเก็บได้หรือใช้เป็นพัดก็ได้นะครับอ่ากิ๊บเก๋ยูเลก้ามากๆเลยนะครับ ผมนี่ เรามาดูกล่องที่สองกันครับ ว่าเราจะได้เป็นแบบไหนนะครับผมอ่า เรามาแกะกล่องที่สองกันเลยนะครับอ่า แล้วเราจะได้ดูไปพร้อมๆกันนะครับ ทุกคน ขอย้ำนะครับ อันนี้จะเป็นงานเก่านะครับผมที่ผมบังเอิญไปเจอมาในเซเว่นนะครับผมอ่าซึ่งตอนนี้จะไปหาซื้อไม่มีแล้วนะครับอ่าเพราะหมดรุ่นไปแล้วนะครับ ผมบังเอิญไปเจอมานะครับ ก็เลยนำมาฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านได้ชมกันนะครับอ่าแกะออกมาแล้วครับผม เรามาดูกันเลยครับว่าเราจะได้เป็นแบบไหนนะครับอุ๊เป็นสีเหลืองนะครับ เราจะได้ซ้ำหรือเปล่านะครับผมหรือเราจะได้เป็นลายแบบอื่นนะครับ เราแกะออกมาแล้วครับผมนี่ครับ มีกระเป๋าพับ ใส่แบบนี้อีกเช่นเคยนะครับ แล้วเราก็จะแกะออกมานะครับ ทุกคน นี่ครับผมออกมาแล้วครับ โอ้ยไม่น่าจะซ้ำนะครับ นี่ครับกางออกมาแล้วอ่า นี่ครับผม นี่ครับโดราเอมอนเล่นสเก็ตบอร์ดนะครับผมอ่าไม่ซ้ำนะครับ ทุกคนอ่า นี่ครับ นี่ครับได้มาสองใบแล้วนะครับผม นี่ครับจานร่อนของเรานะครับอ่าได้เป็นลายนี้นะครับ ตรงตามระบบเลยนะครับผมอ่านี่ครับ น่ารักดีนะครับทำได้ดีเลยนะครับผมอ่านี่ครับจานร่อนโดเรมอนนะครับอ่านี่ครับของบิ๊กก้านะครับ นี่มีหกแบบให้สะสมนะครับอ่า นี่ครับผม เป็นงานเก่านะครับ ทุกคนนี่ครับผม อ่าโดราเอมอนนะครับแมวหุ่นยนต์สีฟ้านะครับการ์ตูนในตำนานขวัญใจเด็กๆใครหลายๆคนนะครับผมอ่านี่ครับ วันนี้ผมก็นำมาให้ทุกคนได้ชมกันแล้วนะครับผมอ่า สำหรับใครที่ชื่นชอบการ์ตูนโดเรมอนนะครับคงถูกอกถูกใจกันไม่ใช่น้อยเลยใช่ไหมครับอ่านี่ครับผมบิ๊กก้าโดราเอมอนนะครับซึ่งจะเป็นงานเก่านะครับย้ำเป็นงานเก่านะครับทุกคนนี่ครับ มีขายในเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับแต่ซึ่งว่าตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับผมเพราะว่าหมดรุ่นไปแล้วนะครับอ่า แต่ผมไปบังเอิญไปเจอมานะครับเลยเก็บมาฝาก เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับอ่าในซองขนมนะครับก็จะเป็นคอนโซแน็กนะครับอ่าข้าวโพดอบกรอบวานิลามิวนะครับอ่าขนมอร่อยนะครับของแถมก็ น่ารักนะครับวันนี้ผมคงต้องขอลาทุกคนกันไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ